ดูดวง random นะคะ คนที่มาคุยกับคุณเนี่ย เขาคุยกับคุณแค่เพียงเรื่องงาน หรือเขามีใจเกินเรื่องงาน กดท่าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วยนะคะ การที่เขาเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยไพ่ The Chariot เนี่ยกับไพ่ Justice ก็คือเป็นในเรื่องของตัวเนื้องาน แล้วก็เป็นงานสำคัญด้วย งานของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับการออนไลน์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะ เขามาคุยกับคุณ ก่อนที่เขาจะคุยกับคุณเนี่ย คนคนนี้มีการแอบส่องแอบมองคุณอยู่ก่อน คือไปดู detail ของคุณก่อน หรือได้รับมอบหมายว่าจะต้องดีลกับคุณอะว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกัน ใช่ แล้วการพูดคุยกันมันก็ยังเป็นในลักษณะที่แรกๆเนี่ย มันก็เหมือนกับคุยเฉพาะเรื่องเนื้องานจริงๆ และตัวคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเกินมากไปกว่านั้น เพราะด้วยคุณกับเขาอาจจะมีลักษณะแตกต่างกันในเรื่องของภาษาเชื้อชาติ หรือมันไม่ตรงสเปคคุณอะแต่เชื่อไหมว่าคนคนนี้หลังจากที่คุยกับคุณเสร็จน่ะ เขาก็กลับไปนั่งนึก นั่งคิด นึกถึงคุณด้วยนะ ว่า เอ๊ะทำไมคุยกับคุณแล้วถึงรู้สึกผูกพันจัง รู้สึกว่าคุณอ่ะอัธยาศัยดี คุยแล้วเขาก็อยากคุยอีก อยากคุยอีกแบบไหนอ่ะ มันเป็นโชคชะตา ก็คือการอยากคุยกับคุณเพราะหนึ่ง เรื่องงานใช่ไหมมันต้องสานต่อสองเขารู้สึกดีกับคุณอ่ะ มันเป็นรักต่างวัย แล้วคุณอ่ะก็เป็นคนที่พลังงานดี คือมีเสน่ห์น่ะ คุยแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่รู้สึกอะไรกับคุณ เขาพยายามแล้ว <laughs> ว่าจะคุยเพียงแค่เรื่องงาน แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกับในเรื่องของโชคชะตา โชคชะตานำพาไปให้เขาจะต้องรู้สึกเกินมากกว่าในเรื่องของการงาน มันเหมือนกับเขาคุยกับคุณแล้วเขาก็มองถึงตัวเขาว่า มันเป็นจุดประกายอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอะให้เขาอยากมีความรักอะใช่ แล้วเขาก็คิดอะไรเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของคุณอะว่าคุณมีตัวเลือกไหมหรือคุณเป็นโสดหรือคุณไม่มีใครจริงๆ หรือคุณมีครอบครัวแล้ว เขาไม่มั่นใจเลย เพราะคุณดูดีซะขนาดนั้น ถึงแม้คุณจะปฏิเสธ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาว่าคุณอาจที่จะไม่รับรักใครง่ายๆก็ใช่ แต่ถ้ามาครั้งเนี้ย เหมือนกับเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งคุณจะรู้สึกไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องไปรู้สึกนึกถึงเขา และเขาก็นึกถึงคุณ มันกลายเป็นความรักครั้งใหม่อ่ะ มันเป็นความรู้สึก